ไอ้ห่าพอได้แล้วไอ้สัตว์คดโกงจนบ้านเมืองกูจะไม่เหลือเหี้ยอะไรแล้ว
อาจารย์เฉลิมชัยหัวร้อน ซัดพวกไร้จิตสำนึก แย่งด่านหน้าฉีดไฟเซอร์ ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์
ผมโคตรเซ็งเลยไอ้ห่าผมแก่แล้วไม่อยากจะพูดแต่ต้องพูดงานการนี้แม่งไอ้ห่าคิดแล้วคิดอีกสุดท้ายกูต้องพูดอยู่ดี ไอ้ห่าแม่งไอ้ไฟเซอร์เนี่ยไฟเซอร์เนี่ย โอ้โหของที่มาเนี่ยเพื่อด่านหน้า เพื่อด่านหน้า
ผู้ใช้เฟซบุ๊กนรินทร ทามาสได้โพสต์คลิปของอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติที่ออกมากล่าวถึงเหตุการณ์การวิพากษ์วิจารณ์ถึงการจัดสรรวัคซีนไฟเซอร์ที่แพทย์พยาบาลบุคลากรด่านหน้าไม่ได้รับกันจริงๆและมีคนแย่งสิทธิ์ไปฉีดหลังจากคลิปดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไปด้านชาวเน็ตก็แห่เข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหลากหลายโดยส่วนมากเห็นด้วยกับสิ่งที่อาจารย์พูดและขอบคุณที่ลุกขึ้นมาเป็นกระบอกเสียงเพื่อประชาชนแต่อีกด้านก็มองต่างกันเช่นกราบสวัสดีค่ะท่านอาจารย์ที่อาจารย์ออกมาเตือนสติพวกที่เห็นแก่ตัวที่ไม่มีความรับผิดชอบต่อบ้านเมืองขออนุญาตแชร์ต่อนะคะดีมากค่ะอาจารย์พูดได้ตรงประเด็นค่ะความเสียสละของคนพวกนี้ไม่มีมีแต่ความเห็นแก่ตัวอยากได้อยากดีไม่มีวันเพียงพอพูดอีกก็ถูกอีกครับอาจารย์พวกนี้มันไม่มีสามัญสำนึกเวลาเขาบอกไปหาวัคซีนดีๆมามันก็ไม่ไปเวลาเขาหามาได้มันก็ยังเสนอหน้าไปรับ ด่าเยอะๆหน่อยค่ะอาจารย์พวก วี ไอ พี พวกเส้นใหญ่มันเยอะเกินในบ้านเมืองของเราพวกเห็นแก่ตัวพวกถ่วงความเจริญในบ้านเมืองพวกขาดสามัญสำนึกขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม
ผมโคตรเซ็งเลยไอ้ห่าผมแก่แล้วไม่อยากจะพูดแต่ต้องพูดงานการนี้แม่งไอ้ห่าคิดแล้วคิดอีกสุดท้ายกูต้องพูดอยู่ดี ไอ้ห่าแม่งไอ้ไฟเซอร์เนี่ยไฟเซอร์เนี่ย โอ้โหของที่มาเนี่ยเพื่อด่านหน้า เพื่อด่านหน้า หมอพยาบาล กู้ชีพกู้ภัยผู้ส่ง ส่งคนป่วย ส่งศพ สัปเหร่อ พระที่เป็นสัปเหร่อ ด่านหน้าของจริงทั้งนั้น และคน เก็บขยะติดเชื้อ และอื่นๆที่มากมายที่ช่วยด่านหน้าของจริง แต่ ไม่ได้ ไม่ได้ไอ้ห่าล้านกว่าไม่ได้ไม่ถึงแม่งโคตรงงเลยว่ามึงเอาไปใช้อะไร ไอ้ห่า มึงเอาไปให้คนอื่นที่ไม่ใช่ด่านหน้าที่ไม่เกี่ยวข้องเลย ชิบหายดิไอ้เหี้ยเอ้ยมึงไม่รู้จักสำนึกเหี้ยอะไรเลยไอ้คนรับฉีดไอ้คนที่เอาไปให้ก็เหี้ยไอ้คนที่เอาแม่งรับมาฉีดโดยที่ตัวเองไม่ได้เป็นด่านหน้า มึงก็เหี้ย นี่ผมไม่อยากบอกเลยว่าคนไทยเรามีที่ใส่แบบนี้ ผมไม่ได้อยากพูดว่าเป็นคนไทยทั้งหมด แต่แม่งมีคนไทยเยอะมากที่เป็นอย่างนี้ที่เห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว คดโกงบ้านเมือง อันนี้ถือเป็นการคดโกง บ้านเมือง นี่คือความคดโกงหนึ่งไอ้คนไปเอามาให้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เอาไปให้โคตรเหง้าของมึงเอาไปให้หมู่คณะของมึงนี่มึงก็เหี้ยแล้ว ไอ้คนที่รับ วัคซีนมึงก็เหี้ย มึงก็ชั่วสำนึกมึงไม่มีเข้าใจคำว่าสำนึกไปอีกห้าเหมือนกู ไอ้อาจารย์แม่งทำประโยชน์ให้แก่บ้านเมืองเอาไฟเซอร์ไปฉีดให้อาจารย์กูบอกส้นตีน กูไม่มีวันฉีด ยังไงให้กูตายกูก็ไม่ฉีด ไอ้ห่ามึงรู้ไหมกูต้อง กูมีสำนึกมึงเข้าใจไหมคนไทยเราต้องมีสำนึกแบบนี้ ว่าด่านหน้าก็คือด่านหน้าเราไปให้ด่านหน้าทั้งหมดไม่ใช่เอาไปให้คนที่มึงรู้จักคนที่มึงรักคนที่มึงชื่นชมของมึง บริวารมึง และมึงไม่ควรฉีดไอ้ห่าต่อให้ผู้ใหญ่เอามาให้มึงมึงต้องไม่ฉีดมึงต้องมีสำนึกไอ้จิบหาย มึงต้องมีสำนึกบ้านเมืองเราแม่งไม่เจริญก็เพราะมึงไร้สำนึกที่ดีต่อบ้านเมืองต่อส่วนรวมของประเทศ ไอ้ห่าพอได้แล้วไอ้สัตว์คดโกงจนบ้านเมืองกูจะไม่เหลือเหี้ยอะไรแล้ว